ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคชะตา ทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีเมถุน และลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนกันยายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ ไพ่ของชาวราศีเมถุนเดือนกันยายน Seven of Wands Four Wands Four of Cup Three of Pentacle Queens of Cup Queens of Swords King of Pentacle Temperance Ace of Swords Ten of Cup Seven of Cup Queen of Wands ไพ่สรุป The Lovers เส้นทางของความรักโดยรวม ไพ่บอกว่า ความรักในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีเมถุน จะมีความสดใสขึ้นเรื่อยๆ จากความไม่แน่ใจหรือจากความฝัน จะเริ่มมีความจริงชัดเจนขึ้น เหมือนคุณหรืออีกฝ่าย ได้เข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกันมากขึ้น ความสัมพันธ์จะพัฒนา จะมีการสร้างรากฐานที่มั่นคงร่วมกัน มีความเข้าใจกันมากขึ้น และการปรับตัวเข้าหากัน มีโอกาสเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่สุขสมบูรณ์ หรือคนที่มีคู่แล้ว จะรู้สึกอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักที่ลงตัวมากขึ้นค่ะ มาดูพลังงานไพ่ของคนโสด ไพ่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เริ่มเปิดใจ แม้อดีตอาจทำให้ลังเล แต่จักรวาลกำลังส่งคนใหม่เข้ามา ที่ทำให้หัวใจคุณสั่นไหว ความสัมพันธ์ใหม่นี้มีพลังงานของไพ่ Queen of Wands และ Queen of Cup ซึ่งหมายถึงคนที่มีเสน่ห์ อ่อนโยน และดึงดูดคุณอย่างแรงมาก มีโอกาสพัฒนาเป็นรักจริงจัง เพราะไพ่สรุป The Lovers ย้ำว่า คนที่ใช่จะเข้ามาในเส้นทางของชีวิตรักของคุณค่ะ
คนมีคนคุยไพ่หนึ่งดาบชี้ชัดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น จากการคุยเล่นๆ จะมีการพูดคุยที่จริงจังและตรงไปตรงมา คุณทั้งคู่เริ่มมองอนาคตร่วมกัน และจะมีการตัดสินใจสำคัญว่า เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อไหม ไพ่บอกว่าแนวโน้มเป็นบวก เพราะมีทั้งไพ่ Four of Wands และ Ten of Cups ซึ่งหมายถึงการได้เฉลิมฉลองความรัก หรือพัฒนาสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ คนมีคู่ ความรักของคุณมีพลังงานที่มั่นคงและอบอุ่น มีความสมดุลในความสัมพันธ์ และการดูแลกันอย่างแท้จริง แม้บางช่วงอาจมีความคิดเห็นต่างกัน แต่จะสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจได้เสมอ คู่รักบางคู่มีเกณฑ์ก้าวสู่การวางแผนอนาคตที่มั่นคงยิ่งขึ้น เช่น การอยู่ด้วยกัน การสร้างบ้าน ครอบครัว หรือความมั่นคงทางการเงินร่วมกัน คนที่เลิกรากันไป ไพ่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญ คุณอาจยังคิดถึงอดีตบ้าง แต่กำลังจะตัดสินใจปล่อยวาง เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ข้างหน้า ไพ่ Seven of Wands และ Queen of Wands บอกว่าคุณจะกลับมายืนหยัดด้วยความมั่นใจ และเสน่ห์ของตัวเองอีกครั้ง และมีโอกาสเจอความรักครั้งใหม่ที่ตรงกับหัวใจมากกว่าเดิม เพราะจักรวาลสรุปด้วยไพ่ The Lovers ความรักแท้ครั้งใหม่รออยู่ค่ะ สรุปแต่ละสถานะของชาวราศีเมถุนนะคะ โสด มีโอกาสเจอคนใหม่ที่ใช่ มีคนคุย ความสัมพันธ์จะพัฒนาจริงจังขึ้น มีคู่ ความรักมั่นคงสมดุล และอาจก้าวสู่การสร้างครอบครัว คนที่เลิกรากันไปแล้วกำลังปล่อยอดีตเพื่อการเริ่มต้นครั้งใหม่ค่ะ ไพ่สรุป The Lovers นี่คือความสัมพันธ์ที่พิเศษและมีความหมาย บ่งบอกถึงความรักแท้ การเลือกด้วยหัวใจ และสายใยลึกซึ้ง ที่จักรวาลจัดวางให้เจอกัน ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ชั่วขณะ แต่มีความค่าและอาจกลายเป็นคู่ชีวิตในอนาคตได้ เส้นทางความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ คือการก้าวจากความไม่แน่นอน ไปสู่ความมั่นคงและชัดเจน ผ่านการพูดคุย ปรับสมดุล และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง อบอุ่น และมีโอกาสยาวนานค่ะ ไพ่หลายใบนั้นถึงความมั่นคงและความอ่อนโยนทำให้ไพ่ The Lovers มีความหมายยืนยันว่า ความรักครั้งนี้คือของจริง และเต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวกค่ะ
หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ